ร้านกางเกงรีวายสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอรีวายเป็นรุ่น 501 L 30 มีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้าง แล้วก็มีสีแบบไหนกันบ้างนะคะชี้แจงนิดนึงนะคะราคาแต่ละตัวไม่เท่ากันขายตามสภาพเลย ลูกค้าจับต้องได้ทุกคนราคาสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ ดูตัวที่ 1 กันเลย ตัวนี้เป็นรีวายรุ่น 501 ป้าย R เอว30 ยาว 46 ค่ะ ป้ายขาตัวนี้จะอยู่ที่ 7.2 เข้มๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเนื้อผ้าแตะทรายนะ ความยาว 46 ค่ะ ตัวนี้นี่แนะนำสำหรับคนที่สูง 190 นะ สามารถใส่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันยาวนิดนึงเนาะ ผลิตที่อียิปต์ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ป้ายประกินอยู่ครบ ป้ายจะอยู่ที่ 32 นะ วัดจริงได้ 30 เป็นงานป้าย R แบบนี้เลยนะคะ เป้าเต็มนะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทราย รันชัดตัวนี้ครบ ตัวนี้ออกแนวสีสนิมนะ สีสวยมากนะคะ รหัสตัวนี้ 12627 เอว30 รุ่น 501 ความยาว 38 ตัวนี้ปลายขากระบอกตรงปลายขาจะอยู่ที่ 8 นิ้ว ลักษณะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย เนื้อผ้าแข็งแรงใส่ได้อีกหลายปีเลย เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้กระดุมอยู่ครบกระดุมเงิน ตัวนี้ป้ายแคร์จะอยู่ด้านในเลยนะ ต้องดูด้านในเลยตรงป้ายเนาะ ป้ายแคร์จะมี2ใบตัวนี้เนี่ยผลิตที่ฟิลิปปินส์เป๋าด้านในมีสแตมป์ด้วยนะ ตัวนี้ออกแนวสีสนิมสวยมากเลยเป็นงานเก่านะคะเอว30ต่อไปเป็นงานฟอกค่ะ เนื้อผ้าสวยมาก เป็นรุ่น 501 เอว30 ยาว 40 ปลายขาจะอยู่ที่ 7 ค่ะ เป็นผ้าฟอกค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มใส่สบาย เป้าเต็มไม่ขัดไม่ปาดมีสกิดเซอร์นิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้เนี่ยเป็นสกิดเซอร์นะ มันไม่ใช่ตำหนิเลยนะคะ ด้านหลังเป้าเต็มทรงสวยนะ ตรงหล่อๆเลยเอวไซส์นี้นะ ตัวนี้ผลิตที่แคนโบเดีย ผลิตในปี 2020 ด้านในมีสแตมป์501 ด้วยนะ ตัวนี้กระดุมอยู่ครบ ต่อไปตัวนี้สียีนอ่อนเป็นรีวายรุ่น 501 เอว30 ยาว 39 ปลายขาจะอยู่ที่ 7.4 ตัวนี้เป็นงานปากีนะ ป้ายประเก็นสมบูรณ์มากเลยตัวนี้ สีสวยทรงสวยมากนะคะ แนะนำเลย สามารถใส่ทำงานได้หรือใส่เที่ยวได้เลย กระดุมอยู่ครบเป้าเต็มไม่ขัดไม่ปาดนะคะ ตัวนี้เป็นงานปากีนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบค่ะ เป้าเต็มทรงสวย ตัวนี้นะคะจะเป็นรีวายรุ่น 501 L 30 ความยาว 43 นะคะ ปลายขาจะอยู่ที่ 7.3 นะ ป้ายประเก็นบินนะคะ ตามสภาพการดูแลรักษาแล้วก็ตามสภาพการใช้งานเนาะ เนื้อผ้านี่คือเนื้อผ้าแตะทรายนะ ตัวนี้ผ้าสวยมาก เนื้อผ้าเต็มนะคะ ผ้าสวยมาก ขอแนะนำผ้าแตะทรายแบบละเอียดมากเลยนะ รันชัดนะคะ ตัวนี้รันชัดมาก ให้ดูรันนะคะ นี่คือรันสวยมาก ขอแนะนำเลยนะ กระดุมอยู่ครบนะคะ เป็นกระดุมเงินทั้งหมดเลย ส่วนป้ายแคร์ด้านใน ป้ายแคร์อยู่ครบ ป้ายประเก็นบินนะคะ ตัวนี้เนาะ เนื้อผ้าเต็ม หูมี 5 หูกระเป๋ามี 5 ใบ ตัวนี้ค่าตัว 950 นี่เลยนะคะผ้าแบบแจ่มๆเลย ต่อไปตัวที่ 6 ค่ะ ตัวนี้เป็นรีวายรุ่น 501 L 30 ความยาวตัวนี้จะอยู่ที่ 39 นะคะ ปลายขาจะอยู่ที่ 7.6 ตัวนี้เป็นงานโดมินิกัน ราคาตัวนี้ 490 ราคานี้บางตัวก็อาจจะมีตำหนิเนาะอย่างตัวนี้เปื้อนนิดนึงตรงนี้เนาะเป็นคราบแบบนี้นะบางคนที่รับได้นะคะ ถ้าเปื้อนแบบนี้เนาะก็มีเป้านิดนึงนี่ราคานี้ก็จะมีตำหนิบ้างป้ายแคร์อยู่ครบค่ะปากเกงก็ครบนะ เป็นสียีนอ่อนนะอ่อนแนวงานฟอกสูง 170 สามารถใส่ได้เลยนะคะต่อไปรีวายรุ่น 501 L 30 ค่ะ ความยาว 38 ปลายขาจะอยู่ที่ 7.2 ป้ายประเกมบินนะคะ ตัวนี้ผ้าเข้มๆเลยราคา 550 ตัวนี้มีรอยถลอกนิดนึงตรงนี้เลยตามสภาพเลยนะคะ การใช้งานเนาะทางร้านก็จะขายตามสภาพเลยเนื้อผ้าสวยนะ ตรงนี้มีเฟดค่ะ งานเข้มๆนะ550 เท่านั้นตัวนี้นะ กระดุมอยู่ครบป้ายแคร์ก็อยู่ครบนะ ตัวนี้สูง 168 ก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ทรงสวยมากรีวายรุ่น 501 ป้าย R L 30 ความยาว 42 นะคะ ปลายขาจะอยู่ที่ 7.5 ตัวนี้เป็นงานเฮติป้าย R เนาะเป็นงานป้าย R ทรงสวยนะพี่ลักษณะเนื้อผ้าหนากระดุมอยู่ครบ ตัวนี้มีชุนนี่เลยชุนนิดนึงแล้วก็ตรงเป้าตัวนี้นะมีสกิดเซอร์นิดนึงตัวนี้นะค่าตัว 650 ถ้าเกิดว่าใครที่ทักเข้ามาจากใน YouTube คลิปนี้เนาะเดี๋ยวน้องมีส่วนลดให้ 50 บาท เหลือ 600 นะคะ ตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครที่ทักเข้ามาจากในคลิปนี้นะให้ราคาพิเศษเลยทรงสวยนะพี่ตัวนี้นะต่อไปตัวนี้รีวายรุ่น 501 L 30 ความยาว 40 นะคะ ปลายขาจะอยู่ที่ 8.5 ป้ายประเก็นสมบูรณ์มากนะลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นผ้าเส้นนะคะ สีเข้มๆอ่อนแนวสี two-tone แฟชั่นต้องเข้าด้านหลังค่ะ เป็นกระดุมเงินนะหูอยู่ครบป้ายแคร์เนี่ยจะอยู่ด้านในเลยนะ เป็นงานตุรกีนะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีตำหนิใดๆนะเป้าเต็มนะ สภาพเต็ม ราคา 1,350 สีสวยแบบนี้ต่อไปปิดท้ายด้วยสีครีม ตัวนี้ L 30 รีวายรุ่น 501 นะคะ ความยาวตัวนี้จะอยู่ที่ 37 นะ ปลายขาจะอยู่ที่ 7.8 ลักษณะเนื้อผ้าหนา เนื้อผ้าสวยค่ะ สีสวยนะ สีแบบนี้หายากนะ สามารถซื้อเก็บได้ ซื้อเก็บได้ ซื้อใส่ได้ ได้หมดเลย สวยมาก กระดุมเงินนะ กระดุมอยู่ครบมี 5 เม็ดค่ะ หูมี 5 หู กระเป๋าตัวนี้ก็จะมี 5 ใบนะ ตัวนี้เป็นของ UK ค่ะ ตัวนี้เป้าเต็มสูง 165 หรือว่าสูง 168 ก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้สีครีมนะผ้าเต็มเนื้อผ้าหนาสีสวยมาก ขอแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นรีวายงานสีเนาะ เป็นอีกหนึ่งสีที่สวยนะคะพี่แนะนำเลยท่านใดที่ชอบตัวไหนนะคะ สามารถติดต่อมาเบอร์นี้ได้ หรือว่า add ไลน์สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณค่ะ